คำถามและคำตอบครั้งที่ เจ็ดสิบหก วิเคราะห์สหสัมพันธ์ด้วยโปรแกรม Excel มีคำถามจากท่านผู้ชมคลิปนะครับ อันนี้เป็นคำถามมาตั้งแต่คลิปที่ เจ็ดสิบสาม ครับ แล้วก็ผมเองก็ไม่รู้เกี่ยวกับข้อมูลนะครับ ก็เลยอาจจะตอบไป ไม่ตรงคำถาม ทำให้ผู้ที่ถามก็ส่งข้อความมาอีกนะครับว่า เเกิดปัญหาขึ้นนะครับว่าวิเคราะห์ไม่ได้ตามที่ผมแนะนำนะครับ ทีนี้นะครับมันก็เป็นคำถามซ้ำนะครับ ประเด็นนี้ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ก็มีนะครับ ด้วยเหตุที่ว่าผมไม่รู้เกี่ยวกับข้อมูลนะครับ ทีนี้พอข้อมูลที่ส่งมานะครับ เราก็พบว่าข้อมูลอยู่ใน Excel นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมก็นึกว่าทำอยู่ในโปรแกรม เอส พี เอส เอส ครับ ซึ่งข้อมูลนะครับที่ส่งมาให้ แล้วก็มีการ ทำการคำนวณค่าเฉลี่ยครับ ซึ่งจะเป็นอยู่ท้ายข้อมูลนะครับ ลักษณะนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยของแต่ละ คำถามนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ใช้ในการวิเคราะห์นะครับ สำหรับวิเคราะห์สหสัมพันธ์ ก็เลยเกิดปัญหาคำถามตามมานะครับ ทีนี้ ปัญหาตัวนี้น่าจะเกิดจากใน ชั้นเรียนนะครับ ไม่ได้สอนวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลให้เรานะครับ ดังนั้น เวลาเราจะทำวิจัยเองหรือวิเคราะห์ข้อมูลเองนะครับ นักศึกษาหรือนิสิตนะครับ ส่วนใหญ่ก็งงครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงทำผิดทำถูก เพราะว่าในหลักสูตรการเรียนการสอน ไม่มีสอนนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการวิเคราะห์สหสัมพันธ์ใน Excel ครับ สำหรับคำแนะนำแรกก็คือหาค่าเฉลี่ยรายด้านครับ จากข้อมูลนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ Product ครับ ตัวนี้เกี่ยวกับสถานที่จัดจำหน่าย แล้วก็ราคาสินค้าและกิจกรรม โฆษณาหรือโปรโมชั่นนะครับ อันนี้คือรายสี่ด้านนะครับทั้งสี่นะครับ ซึ่ง จะต้องทำค่าเฉลี่ยนะครับในรายด้าน จากนั้นก็มาหาค่าเฉลี่ยของตัวแปรตามซึ่งเป็น Event Marketing นะครับ เมื่อได้ครบแล้วนะครับ ค่าเฉลี่ยก็จะเป็นอยู่ในลักษณะนี้ใน ตาราง Excel นะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยของ Product ค่าเฉลี่ยของสถานจัดจำหน่ายนะครับ ที่จัดจำหน่ายหรือ Place แล้วก็ราคานะครับ ปัจจัยด้านราคา ค่าเฉลี่ยของปัจจัยด้านราคา ค่าเฉลี่ยของกิจกรรมส่งเสริมการขาย และ Event Marketing นะครับ เมื่อได้คะแนนเฉลี่ยทั้ง ห้า อันแล้วนะครับ ก็เลือกนะครับ Data Tab เลือก Data Analysis ใน Excel นะครับ แล้วก็เลือก Correlation แล้วก็โอเคครับ เมื่อทำการคลิกเลือกตามที่กล่าวมาแล้วนะครับ เราก็กำหนดพื้นที่ของข้อมูลนะครับ ที่เราทำการวิเคราะห์ จากนั้นก็ให้ เขานะครับ ทราบว่านะครับตัวแถวแรกเป็นชื่อนะครับ ตัว output นะครับก็กำหนดให้ ไปปรากฏอยู่ที่ New Workbook นะครับ จากนั้นก็โอเคครับ นี่คือผลของการวิเคราะห์ correlation นะครับใน Excel อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวผลการวิเคราะห์นี้นะครับ ผมใช้เฉพาะตัวอย่าง ยี่สิบหก รายแรกนะครับ จากตัวอย่างทั้งหมด สี่ร้อย ราย ซึ่งในโปรแกรม Excel เองนะครับ ไม่มีการรายงานระดับนัยสำคัญทางสถิติ ดังนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นจุดอ่อนนะครับของการใช้ Excel ในการวิเคราะห์สหสัมพันธ์ครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ